งามหน้าแฟนบอลอาร์เซน่อลขว้างเหรียญมาใส่แข้งแมนยู กองเชียร์อาร์เซน่อลปาเหรียญใส่นักเตะแมนยูไนเต็ดระหว่างเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ นี่เป็นอีกหนึ่งหนนะฮะที่พวกเขาก่อเรื่องงามหน้าหลังจากที่เดือนก่อนเพิ่งปาขวดใส่หัวเดเร่อัลลี่นะฮะกองกลางของสเปอร์มาหมาดๆแฟนบอลอาร์เซน่อลก่อเรื่องฉาวในการขว้างเหรียญใส่นักเตะแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างเกม เอ เอ คัพรอบที่สี่นัดเป็นเกมที่พวกเขาพ่ายแพ้หนึ่งประตูต่อสามคารังที่เอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันศุกร์ที่สิบห้ามกราคมนะฮะประมาณเวลาตีสองห้าสิบห้านาทีนะฮะในช่วงเวลาที่แปดสิบสี่นะครับในเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ ช่วงมาคัสเรดฟอร์ดหัวหอกทีมเยือนนะฮะกับเซอัตโคลาสนัสนะฮะแนวรับของอาร์เซน่อลมีปากเสียงกันตรงอัศจรรย์นะฮะของฝั่งแฟนบอลเจ้าถิ่นจนทำให้นักเตะผู้อื่นทั้งสองทีมต้องมาปกป้องเพื่อนร่วมทีมและทำให้เกิดขึ้นการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามในจังหวะที่แฟนบอลอาร์เซน่อลขว้างเหรียญลงมาสนามนั้นนะฮะยังดีที่ไม่มีโดนใครนะฮะและก็ยังมีเอสริยังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บเหรียญเอามาให้ผู้ช่วยผู้ตัดสินก่อนที่จะโพสต์ข้อความแบบฮาในทวิตเตอร์หลังเกมว่า ออกหัวเราชนะออกก้อยพวกนายแพ้ ทั้งนี้ในจังหวะที่เรดฟอร์ดกับโคลาซินัสมีปากเสียงกันนั้นนะฮะเจสซี่ลินการ์ดปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันไปทะเลาะกับแฟนบอลเจ้าถิ่นด้วย แต่ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะฮะในเรื่องของการปาเหรียญลงมาอย่างไรก็ตามนี่คือเหตุการณ์อีกหนึ่งครั้งนะฮะที่สาวกอาร์เซน่อลนะฮะขว้างของลงมาในสนาม เพราะในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแฟนบอลของพวกเขาก็โยนขวดน้ำใส่ศีรษะโอเล่อันลีนะฮะของกองกลางท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยเช่นกัน และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงระหว่างเกมระหว่างอาร์เซน่อลพบแมนยูนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะฮะถ้าหากแอดมินนะฮะอ่านชื่อนักฟุตบอลผิดต้องขออภัยแฟนบอลอาร์เซน่อลทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ